วิดีโอนี้จะมาบอกวิธีการว่ายกบให้เร็วขึ้นครับ ถ้าคุณพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ การว่ายท่ากบให้เร็วขึ้นเนี่ยทุกอย่างมันอยู่ที่จังหวะครับ ถ้าคุณว่ายจังหวะดีเนี่ย คุณก็จะว่ายกบได้เร็วขึ้นเองครับ เรามาดูวิธีการว่ายกบให้เร็วขึ้นกันเลยนะ วิธีแรกก็คือการเตะขาแคบและแรง การเตะขาแคบและแรงเนี่ย นักกีฬาสมัยนี้ทำแบบนี้ทั้งนั้น คนอาจจะถามว่าเตะขาแคบและแรง มันจะถีบขาแรงได้ยังไงในเมื่อเราเตะขาแคบอ่ะ เพราะว่าตามหลักการแล้วถ้าเราเตะขากว้างๆเนี่ย แล้วหุบขา มันจะมีกำลังมากกว่าใช่ไหม แต่ถ้าเราเตะขาแคบๆแล้วหุบเนี่ย มันจะมีแรงได้ยังไง นักกีฬาโอลิมปิกเนี่ยส่วนมากว่ายท่ากบเนี่ยต้องมีความยืดหยุ่นระดับหนึ่งนะ แล้วเวลาเขาว่ายท่ากบเนี่ยเขาจะเตะขาแคบมาก แล้วเป็นการ จุดระเบิดนะครับ เหมือนเวลาเราต่อยมวยเนี่ย ถ้าเราต่อยมวยแบบ กว้างๆช้าๆเนี่ย มันก็จะแบบว่ามันจะไม่มีแรงใช่ไหม แต่ถ้าเราเตะขาแบบแรงๆเร็วๆแคบๆเนี่ยจะเป็นแบบนี้ปุ๊บ รีบต่อยปุ๊บเห็นปะว่ามันจะ มีกำลังมากกว่า อย่าลืมว่าท่ากบเนี่ยมันเป็นการจุดระเบิดนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเตะขากว้างๆเนี่ยมันจะทำให้เรา ช้า เพราะว่ามันต้องเราต้องสู้กับแรงต้านเนี่ย แต่ถ้าเราเตะขาแคบๆและแรงเนี่ยมันจะจุดระเบิดได้เร็วกว่า และนี่แหละคือเหตุผลที่นักกีฬาโอลิมปิกเขาทำแบบนี้กันนะ เรามาดูอันต่อไปกันเลยครับ อย่าดึงน้ำกว้างไป เอ่ออย่าดึงน้ำกว้างไป ไม่ใช่พูดถึงเรื่องขานะ แต่พูดถึงเรื่องแขนเรา บางคนเนี่ยเวลาว่ายกบ ดึงน้ำกว้างเกินไป ดึงมาสุดที่ข้างลำตัว แล้วก็ทิ่มไปข้างหน้า กว้างเกินไปครับ มันไม่ดี มันทำให้เราเนี่ย ตัวเราจะจม ควรจะงงว่า มันจะจมได้ยังไง คุณลองมาทำดู ลองดึงน้ำกว้างๆดู คุณจมเลยครับ หน้ามันจะลงน้ำเร็ว แต่ถ้าเราดึงแคบๆเนี่ย ดึงแคบๆแล้วแรง ปุ๊บ แล้วก็ รีบส่งแขนไปข้างหน้าเนี่ย มันจะทำให้เราว่ายกบได้เร็วกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วกบเราเนี่ยไม่ได้ว่ายไปโดยแขนนะ ว่ายไปโดยการจุดระเบิดด้วยขา แขนเนี่ยที่เราดึงเนี่ยดึงขึ้นมาเพื่อหายใจแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากว่ายกบเร็วเนี่ย ลองไป ปรับตรงนี้ดู การเรื่องดึงน้ำเนี่ยแค่นี้เอง ดึงน้ำมาเพื่อหายใจ
ก่อนที่เราจะกลับไปดูคลิปกันสำหรับใครที่สนใจกีฬาว่ายน้ำก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ช่อง SwimmingLab จะได้ไม่พลาดคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับกีฬาว่ายน้ำนะครับ ตอนนี้ SwimmingLab เรามีทั้ง Facebook Page มีทั้ง TikTok แล้วก็มีทั้ง Instagram สำหรับใครที่อยากดูวิดีโอสั้นๆ ก็อย่าลืมไปกดติดตาม Instagram กับ TikTok ด้วยนะ ลิงก์อยู่ใน description เลยสำหรับใครที่อยากส่งวิดีโอว่ายน้ำของคุณมาให้ผมดูเนี่ย ก็ส่งมาได้ที่ Facebook ของ SwimmingLab เลย ลิงก์อยู่ใน description เหมือนกันครับ เราไปดูคลิปกันต่อ
อันต่อไปก็คือการจบแขนและขาให้เร็ว การจบแขนและขาให้เร็วเนี่ย เห็นผมพูดไปก็คือ ดึงน้ำเล็กน้อย แล้วก็รีบทิ่มไปข้างหน้า พอทิ่มไปข้างหน้าแล้วยังไงต่อครับ เตะขาใช่ไหม ขาเราเนี่ยยังไม่เตะจนกว่าแขนเราจะทิ่มข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากว่ายกบให้เร็ว คุณต้องทำอะไรครับ คุณก็แค่ต้องทิ่มแขนไปข้างหน้าให้เร็วกว่านี้ เพื่อที่ขามันจะได้ถีบได้เร็ว จริงไหม ถ้าคุณ ดึงน้ำยังไม่ส่งแขนไปข้างหน้า ขามันก็ยังถีบไม่ได้ เพราะว่าแขนยังยังไม่ไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากว่ายกบให้เร็วเนี่ย รีบทิ่มแขนไปข้างหน้าแล้วก็ถีบขา หายใจได้แล้วทิ่มถีบขา ทิ่มถีบขา ถ้าคุณทำตรงเนี้ยรีบจบสโตรกให้เร็วเนี่ย คุณก็จะว่ายกบได้เร็วขึ้น แต่บางครั้งเนี่ยจบแขนเร็วขาเร็วเกินไปก็ไม่ดี เพราะว่าบางคนมันจะดึงน้ำวืด เตะขาวืด ที่คุณเห็นนักกีฬาโอลิมปิกที่เขาจับน้ำเร็วมาก รีบแทง รีบแทง แทงข้างหน้าได้เร็วมาก เพราะว่าเขาซ้อมมาเยอะ เขาจับขา จับน้ำได้ดีมาก ขาเนี่ยเขาเนี่ยจับน้ำได้ดีมาก เขาถึงทำได้เร็ว แต่ถ้าอย่างเราเนี่ย คุณค่อยๆเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆนะ อย่า อย่ารีบ เพราะว่าถ้าสมมติคุณรีบเกินไปเนี่ย คุณอาจจะมาถามผมว่า เอ้ย ทำไมว่ายเร็วๆแล้วพยายามเร่งซอยสโตรกแล้วทำไมมันมันไม่เร็วขึ้น ก็บอกว่าคุณจับน้ำไม่ได้ครับ สำคัญสุดเลยก็คือจับน้ำได้ก่อน พอจับน้ำได้แล้วเนี่ย ค่อยเพิ่มความเร็ว อย่างสุดท้ายก็คือ ยืดหยุ่น ตอนแรกเราพูดกันไปแล้วถึงเรื่องการยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นของเราเนี่ยสำคัญมากนะท่ากบ โดยเฉพาะเรื่องของขาเรา เวลาว่ายกบเนี่ย เวลาถีบอะ ถ้าเราถีบแคบๆเนี่ย คุณจะถีบแคบๆ จะถีบแคบๆยังไงให้ได้น้ำมากๆ มันก็ต้องขึ้นอยู่ที่ความยืดหยุ่นของทุกคนจริงไหม ถ้าคุณมีความยืดหยุ่นเยอะ คุณก็จะสามารถแหวกขาได้กว้างขึ้น โดยที่มีเข่าชิดกัน ถ้าเข่าชิดกัน แล้วคนไม่ไม่ไม่ยืดหยุ่นเนี่ย คุณก็จะถีบขาได้นิดเดียวไม่เยอะ เพราะว่ามันตึง แต่ถ้าคนที่ยืดหยุ่น พองอเข่าปุ๊บ เข่าชิดกัน แหวกได้ออกเยอะเลย จับน้ำได้เยอะขึ้น สำคัญที่สุดในท่ากบเลย สองอย่างที่คุณต้องไปยืดก็คือหัวเข่ากับข้อเท้า ถ้าคุณยืดหัวเข่าข้อเท้าบ่อยๆเนี่ย คุณก็จะเอ่อว่ายกบได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการยืดตัวก่อนลงน้ำและหลังขึ้นน้ำเนี่ยสำคัญมาก ผมก็หวังว่าคุณจะนำเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ ถ้าคุณมีคำถามอะไรคุณสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะ เอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วมันดีขึ้นไหมหรือมันแย่ลง คุณมาบอกผมเลยนะ ผมจะได้นำมาเป็นความรู้ต่อยอดในอนาคตนะครับ และสำหรับใครที่ยังว่ายกบไม่เป็นก็อย่าลืมกดดูคลิปที่อยู่บนจอเลยครับ แล้วไปเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ